ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปี สองพันสิบสองถึงสองพันสิบห้า ซึ่งนับว่าเป็นปีทองของเกม Minecraft เลย และแน่นอนครับว่ายังเป็นปีทองยูทูบเบอร์ Minecraft ในบ้านเราอีกด้วย มีการอัปโหลดคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับเกม Minecraft มากมาย ไม่ว่าจะเป็นแนวเอาชีวิตรอด เล่น Minecraft กับเพื่อน หรือไม่ก็สอนเทคนิคการเล่นต่างๆ ยังจำได้ไหมครับว่า สมัยที่เราไปโรงเรียน แล้วก็รีบกลับมาบ้าน เพื่อเปิดคอมเข้า YouTube แล้วก็พิมพ์หาคำว่า Minecraft เพื่อดูคลิปวิดีโอเกม Minecraft จากเหล่าบรรดายูทูบเบอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนก็ตาม ในวันนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับเหล่ายูทูบเบอร์ที่นับว่าเป็นผู้บุกเบิกวงการเกม Minecraft ในประเทศไทย โดยจะมีใครกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับพวกเขาเหล่านั้นกัน แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ย หากใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กับช่องผม ผมก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตามให้กับช่อง FewZy ด้วยนะครับ Xcrosz น่าจะรู้จักกันดีสำหรับพี่คิว Xcrosz ที่สมัยนั้นได้ทำคลิปเกม Minecraft ที่เกี่ยวกับการเอาชีวิตรอด แล้วก็มีเล่น Minecraft กับเพื่อน แถมยังเคยพาพี่เอก Heartrocker มาออกคลิปเล่น Minecraft ครั้งหนึ่งอีกด้วย
อ่าอ่าทะลึ่งอีกอ่าขุดอีกขุดขุดจมน้ำตายจมน้ำตายเฮ้ยเดี๋ยวจมน้ำตาย
เฮ้ยอย่าพูดเดี๋ยวเอาปิดแม่งเลย
มันต้องเดินท่อน้ำประปา
หาบล็อกก่อน หาบล็อกก่อนค่ะ
ขึ้นไม่ได้ ขึ้นมา
ปิดนะปิดนะ ปิดแล้วนะ
ขึ้นมา
ตามไม่ใจร้ายกับเรา
โดยคลิปที่เป็นเกม Minecraft คลิปแรกของช่อง Xcrosz นะครับ ถูกอัปโหลดตั้งแต่วันที่ สิบแปด มกราคม ปี สองพันสิบสอง ถ้าจะให้นับก็ผ่านมาประมาณ สิบ ปีแล้วครับ ยุคนั้นยังเป็นสมัยที่ใช้โปรแกรม Skype เพื่อสื่อสารกันอยู่เลย ปัจจุบันนะครับ พี่คิวก็ยังคงทำช่อง Xcrosz อยู่ แต่ไม่ได้เล่น Minecraft เป็นเกมหลักเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ถ้าหากใครอยากติดตามก็สามารถไปติดตามพี่คิวได้ที่ช่อง Xcrosz ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า สามล้านหกแสน คนณปัจจุบัน Lawbreaker พี่ออย Lawbreaker หรือที่รู้จักกันในชื่อ Leo Power Blast คนนี้ไม่ใช่แค่เป็นยูทูบเบอร์ผู้บุกเบิกวงการเกม Minecraft อย่างเดียว แต่ยังเป็นยูทูบเบอร์คนแรกๆ ที่บุกเบิกวงการแคสเกมให้กับคนไทยอีกด้วย โดยพี่ออยนะครับ ก็ได้ลงคลิปเกม Minecraft ตั้งแต่สมัยปี สองพันสิบสอง พร้อมๆกันกับพี่คิว Xcrosz เลย แถมทั้งคู่เนี่ยยังเคยมาเล่นเกม Minecraft ด้วยกันอีกด้วย
ทำไมมันไม่
ว้าอู้สุดยอดจริงเลยเนี่ย
ทำไมมันไม่
เจ้ารับนี่ไป
<laughs>
นะฮะอ่ะเปิดประตูเข้าไปนะครับ แล้วก็เดินมานะ เดี๋ยวใครเปิดเพลงมาแม่งเสียอารมณ์หมดเลย <laughs> ด่านแม่งน่ากลัวน่ากลัวเพลงแม่งแหน่แนวแน่แนวโอ้โหปัญญาอ่อนเลยไม่ไหว Welcome to the game.
มึงเปิดไม่ใช่เรากูยังไม่ได้เปิดเลย
แนวคลิป Minecraft ของพี่ออยเนี่ยก็จะเป็นแนวเกี่ยวกับเอาชีวิตรอด แล้วก็เล่นกับเพื่อน แต่ปัจจุบันคลิป Minecraft เหล่านั้นก็ได้หายไปกับช่อง Lawbreaker ที วี แล้ว เนื่องจากช่วงหนึ่งพี่ออยเคยมีปัญหาในวงการแคสเกม โดยตรงนี้ผมจะไม่ขอลงรายละเอียดสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากปัญหามันค่อนข้างจะเซนซิทีฟต่อทุกฝ่าย และสำหรับใครที่อยากจะติดตามพี่ออยต่อนะครับ ปัจจุบันพี่ออยก็ได้กลับมาทำช่องใหม่ในชื่อ Fitroyz มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คน RisibleHD พี่เบน หรือชื่อในวงการ RisibleHD เป็นยูทูบเบอร์ Minecraft ที่แจ้งเกิดจากการทำคลิป Minecraft ที่ทำออกมาแบบแหวกแนวไม่ซ้ำใคร โดยคลิปแรกที่พี่เบนได้ลงนั้น ถูกอัปโหลดลงเมื่อประมาณปี สองพันสิบสาม ซึ่งเป็นคลิปหนังที่สร้างจากเกม Minecraft แล้วก็คลิปที่สอง เป็นการทำ เอ็ม วี เพลงไม่บอกเธอจากเกม Minecraft ซึ่งได้รับการตอบรับจากเหล่าคนดูที่ดีมากๆ เพราะสมัยนั้นคลิปเกม Minecraft คือมีแต่แบบแนวเล่นให้ดูซะส่วนใหญ่อะครับ โดยการทำคลิปสองคลิปนี้ออกมาทำให้มีคนเข้ามาดูและติดตามเป็นจำนวนมาก ซึ่งหลังจากสร้างชื่อได้แล้ว พี่เบนก็ได้ลงคลิปเกม Minecraft เป็นแนวเล่นกับเพื่อน แนวเนื้อเรื่อง แล้วก็แนวมินิเกม ซึ่งจะมีการชวนเพื่อนของเขาที่ชื่อเป้มาเล่นอยู่บ่อยๆ โดยคนที่ชื่อเป้คนนี้ก็ยังทำช่อง Minecraft ที่ใช้ชื่อว่า MyPae อีกด้วย โดยช่อง MyPae นะครับ ผมจะพูดถึงในลำดับต่อไป แต่ตอนนี้กลับมาที่ช่องพี่เบนกันก่อน ซึ่งปัจจุบันนะครับ พี่เบนก็ยังคงทำช่อง RisibleHD อยู่ แต่ก็ไม่ได้เล่น Minecraft เป็นเกมหลักแล้ว หากใครที่อยากติดตามก็สามารถไปติดตามกันได้ที่ช่อง RisibleHD ที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งล้านห้าแสน คน MyPae พี่เป้ หรือช่อง MyPae ก็เป็นยูทูบเบอร์ Minecraft ที่ทำคลิป Minecraft มาควบคู่กับพี่เบนตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ซึ่งแนวคลิปของพี่เป้ก็จะเป็นแนวเอาชีวิตรอด แนวผจญภัย แล้วก็แนวมินิเกม อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้าครับ ว่าพี่เป้เนี่ยมักจะเล่นเกม Minecraft กับพี่เบนอยู่บ่อยๆ เรียกได้ว่าคลิปไหนที่เป็นเกม Minecraft พี่เบนก็จะไปอยู่ในคลิปของพี่เป้เกือบทุกคลิปเลย ซึ่งปัจจุบันก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากครับ เพราะทางพี่เป้ได้เสียชีวิตลงด้วยปัญหาสุขภาพ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา เหลือทิ้งไว้ก็เพียงช่อง MyPae ที่เปรียบเสมือนความทรงจำที่พี่เป้ได้สร้างความสนุกและเสียงหัวเราะให้เหล่าคนดูอย่างเราๆสืบไป TeamGarryMovieThai TeamGarryMovieThai หรือลุงพี ช่องนี้เป็นช่องเกม Minecraft ยุคแรกๆ หรือยุคบุกเบิกได้เลย เพราะคลิป Minecraft ที่ทางลุงพีได้ลงไว้คลิปแรกนั้น คือวันที่ สิบสี่ กันยายน ปี สองพันสิบเอ็ด หรือ สิบ ปีที่แล้ว ซึ่งแนวคลิปของลุงพีจะไม่ใช่การเล่นเอาชีวิตรอดเหมือนช่องอื่นๆ แต่จะเป็นแนวการสร้างเนื้อเรื่องขึ้นมาเองด้วยเกม Minecraft ซึ่งเนื้อเรื่องเหล่านั้นที่ลุงพีสร้างขึ้นมานะครับ ก็จะมีข้อคิดสอนใจให้กับเหล่าคนดูอยู่เสมอ เอาจริงๆผมยกให้เป็นช่อง Minecraft ที่มีคุณภาพที่สุดในยุคนั้นเลย นอกจากนี้ก็ยังมีคลิป Minecraft แนวผจญภัย ควบคู่ไปกับการเล่นเกมอื่นๆอีกด้วย ปัจจุบันลุงพีก็ยังคงทำช่อง TeamGarryMovieThai อยู่ หากใครที่อยากติดตามลุงพีต่อไป ก็อย่าลืมสนับสนุนลุงพีโดยการกดติดตามช่อง TeamGarryMovieThai ด้วยนะครับ คุณกายและ MaMonkey พี่เอ็มพี่กาย วลีนี้คนที่เล่น Minecraft หลายๆคนจะต้องรู้จักกันอย่างแน่นอน เพราะสองคนนี้เปรียบเสมือนยูทูบเบอร์ Minecraft ที่ใครเลิกเรียนแล้วจะต้องรีบกลับมาบ้านเปิดช่องคุณกายและ MaMonkey เพื่อดูคลิปใหม่ๆอย่างแน่นอน ทั้งสองคนได้สร้างชื่อไว้กับเกม Minecraft โดยการทำคลิปเล่น Minecraft ด้วยกันอยู่บ่อยๆ จุดเด่นของพี่เอ็มพี่กายนั้น คือการทำคลิป Minecraft แนวเอาชีวิตรอด ที่ภายในคลิปจะมีการแกล้งหยอกล้อกันอยู่เป็นประจำ สร้างความสนุกสนานให้กับเหล่าผู้ชมเป็นจำนวนมาก ซึ่งเท่าที่ผมจำได้ พี่กายกับพี่เอ็ม แกน่าจะเริ่มลงคลิปเกม Minecraft ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง หรือ สองพันสิบสาม นี่แหละ ที่ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะปัจจุบันทางช่องคุณกายและ MaMonkey ก็ได้ลบคลิป Minecraft คลิปเก่าๆ ที่เล่นด้วยกันไปเกือบหมดแล้วอย่างไม่ทราบสาเหตุ เหลือไว้ก็เพียงแค่ช่องอื่นๆ ที่ทำการเก็บคลิปไว้ แล้วก็นำมารีอัปโหลดใหม่ ซึ่งหากใครที่อยากติดตามทั้งคู่ ก็สามารถไปติดตามได้ที่ช่องคุณกาย Channel ที่ปัจจุบันยังคงทำช่องอยู่ แต่พี่เอ็มเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่ายังทำอยู่ไหม เพราะคลิปล่าสุดของเขาถูกอัปโหลดเมื่อประมาณ ห้า เดือนที่แล้วนู่นเลย FillyKung FillyKung หรือพี่ฟิล เป็นยูทูบเบอร์ที่ทำคลิปเกม Minecraft ตั้งแต่สมัยปี สองพันสิบสาม ซึ่งแนวคลิปของช่องจะเป็นการแนะนำและรีวิว mod Minecraft ซะส่วนใหญ่ ผมยอมรับเลยครับว่าสมัยนั้นเวลาผมอยากจะหา mod สัก mod มาเล่น ผมก็จะมาที่ช่องของ FillyKung เนี่ยแหละ เพราะเขาทำคลิปรีวิว mod Minecraft ที่มีแต่ mod น่าเล่นทั้งนั้นเลย ปัจจุบันช่อง FillyKung ก็ยังคงมีการเคลื่อนไหว และทำคลิปรีวิว mod Minecraft ใหม่ๆออกมา หากใครที่อยากติดตาม ก็อย่าลืมไปที่ช่อง FillyKung เพื่อกดติดตามกันไว้ได้เลยนะครับ เต้ เอ็กเซนไฟเออร์ ใครจะไม่รู้จักล่ะครับช่องนี้ สำหรับพี่เต้ เอ็กเซนไฟเออร์ ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ย คลิปของพี่แกจะดูหลุดโลกไปหน่อย แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าในอดีตของพี่เต้ก็ถูกนับว่าเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกวงการเกม Minecraft ในไทยได้เลย พอพี่เต้แกเริ่มทำช่องในปี สองพันสิบสี่ โดยการลงคลิปเล่นเกม Minecraft เป็นคลิปแรก แนวของช่องจะเป็นการเล่นเอาชีวิตรอด และแนว พี วี พี Bed War Sky War เอาจริงๆพี่เต้เขาเป็นคนที่เล่น Minecraft แนว พี วี พี เก่งมากคนหนึ่งเลยนะครับ ไม่เชื่อก็ลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆของเขาได้ ปัจจุบันพี่เต้เนี่ยก็ยังคงทำช่องอยู่ แต่ก็ไม่ได้ทำคลิป Minecraft เป็นแนวทางหลักแล้ว แต่ก็ไม่ใช่ไม่มีนะครับ เพราะคลิปล่าสุดที่เกี่ยวกับเกม Minecraft พี่เต้เขาก็ได้ลงไว้เมื่อประมาณสองเดือนก่อนนู่นเลย ใครที่อยากติดตามนะ ก็ช่องเต้ครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาใช้ชื่อเต้แล้ว สามารถกดติดตามกันไว้ได้เลย irpgTV irpgTV หรือพี่LuviKung คิดถึงกันไหมครับชื่อนี้ พี่ลูวี่นะครับ ก็เปรียบเสมือนยูทูบเบอร์ Minecraft ที่เก่าแก่ที่สุดตั้งแต่ที่ผมได้ไปหาข้อมูลมาเลย เพราะคลิปที่เขาได้ลงไว้ครั้งแรกนั้น ต้องย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปี สองพันสิบเอ็ด หรือประมาณ สิบ ปีที่แล้ว โดยพี่ลูวี่นะครับ ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเกม Minecraft เป็นแนวเอาชีวิตรอด แนวผจญภัย แล้วก็จะมีการรีวิวแพทต่างๆของเกม Minecraft อีกด้วย ปัจจุบันก็น่าเสียดายครับ ที่ดูเหมือนว่าทางพี่LuviKung ไม่น่าจะทำช่อง irpgTV ต่อแล้ว เพราะคลิปล่าสุดของช่องก็ถูกอัพไว้ประมาณหนึ่งปีที่แล้วนู่นเลย แต่ผมเนี่ยก็เพิ่งไปหาข้อมูลมา จนพบว่าพี่ลูวี่เขาได้ไปสตรีมบนแพลตฟอร์ม Twitch ในชื่อช่องLuviKung แถมประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยยังสตรีมเกม Minecraft อีกด้วย ไม่แน่นะครับ พี่LuviKungอาจจะมีแผนกลับมาทำช่อง YouTube ต่อก็เป็นได้ Tackle สี่แปดสองหก ถ้าใครไม่รู้จักคนนี้นะครับ แปลว่าคุณเนี่ยไม่ใช่แฟนเกม Minecraft ตัวจริงอย่างแน่นอน เพราะพี่แท็กเรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อแห่งวงการ Minecraft ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ โดยคลิปแรกของพี่แท็กถูกอัปโหลดเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นคลิปเกี่ยวกับการเล่นเกม Minecraft แบบเอาชีวิตรอด สมัยนั้นพี่แท็กยังใช้โปรแกรม Camtasia ตัดต่อคลิปอยู่เลย ซึ่งไอ้โปรแกรม Camtasia เนี่ย ถ้าใครทันนี่ถือว่าแก่มากเลยนะ เพราะสมัยนั้นนักแคสเกมนิยมใช้กันเยอะมาก เอาล่ะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่า เดี๋ยวนอกเรื่องไปไกล โดยพี่แท็กนะครับ จะทำคลิป Minecraft แนวเอาชีวิตรอด แนวผจญภัย แชร์ trick แชร์เทคนิค แล้วก็ยังมีการอธิบายรีวิว patch ที่ถูกอัปเดตต่างๆ เรียกได้ว่ามีครบทุกอย่างเลยครับ ซึ่งปัจจุบันพี่แท็กก็ยังคงไม่ได้หายไปไหน ยังทยอยทำคลิป Minecraft ออกมาให้เราดูกันอยู่เรื่อยๆ โดยช่องของพี่แท็กก็มีผู้ติดตามมากกว่า สาม ล้านคนเข้าไปแล้ว ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากพี่แท็ก ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Tackle สี่แปดสองหก กันด้วยนะ ก็นั่นแหละครับ ทั้งหมดของยูทูบเบอร์ผู้บุกเบิกวงการเกม Minecraft ในประเทศไทย เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความทรงจำของใครหลายๆคนเลย ตัวผมเองเนี่ยก็เล่นเกม Minecraft มาตั้งแต่สมัยม หนึ่ง จนตอนนี้ก็ปีสี่แล้ว ผมเนี่ยคิดถึงเมื่อก่อนมากเลยนะ กับการเล่น Minecraft กับเพื่อน ดูคลิปจากยูทูบเบอร์หลายๆคน มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยจริงๆ แล้วก็เหล่ายูทูบเบอร์ที่ผมได้กล่าวมา เอาจริงๆมันอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ แต่ผมนึกได้เท่านี้จริงๆครับ หากคุณผู้ชมคนไหนคิดออก แต่ผมไม่ได้กล่าวในคลิป ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลยนะ แล้วก็หากมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหน ทางผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ และกดติดตามให้กับช่อง FewZy เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้เวลาของผมหมดลงแล้ว ไว้มาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ